สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มีอุปการะคุณทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่ ก็ เดินทางมาเรื่อยๆนะครับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หกสิบหกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีของสะสม มาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ มีมาไม่มากนะฮะ แต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สวยๆทั้งนั้น ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางการติดต่อทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สาม ช่องทางนะครับ ก็มีเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เจ็ด หนึ่ง นะครับ แล้วก็มีรูปภาพ คิว อาร์ Code ของ ไลน์ นะฮะ สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ เบอร์โทรสามารถแอดไลน์ได้เลยเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะฮะ มีหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อพรหมนะครับ หลวงปู่ศุขนะฮะ องค์ครูเลยนะครับ องค์ครูเลย หรือเรียกง่ายๆว่ายันครูหลวงปู่ศุขนะฮะ แล้วก็หลวงพ่อปานวัดบางนมโค หลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อเดิมนะฮะ สวยๆทั้งนั้นวันนี้ ก็เอามาแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี อีกเช่นเคยนะครับ ก็เหมือนเดิม กฎกติกาของช่องผมให้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ให้ศึกษาก่อนสะสม พระผมดูง่ายแท้แน่นอน สวยๆทุกชิ้นพระบ้านนะครับ พระบ้านนะครับ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ให้ศึกษานะฮะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบก่อนตัดสินใจเช่าบูชานะครับ ก็เหมือนเดิมผมเองคุยง่ายนะฮะ สไตล์บ้านๆ พระบ้านชัยนาทนะครับ บ้านผมเองเป็นคนจังหวัดชัยนาทพื้นเพเลยนะครับ พื้นเพเป็นคนจังหวัดชัยนาทเลย ก็มีของจังหวัดชัยนาทเป็นธรรมดานะฮะ ก็อยากให้พี่ๆดูให้ใช่ดูให้ชอบนะครับ วันนี้วันนี้มาสวยๆทางนั้นนะฮะ นี่ มารายการแรกเลยแล้วกัน นี่นะครับ นี่ สมเด็จใบหอกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ สมเด็จใบหอกหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค เนื้อทองระฆังนะฮะ สวยๆเลยนะครับ สวยมากนะพี่องค์นี้นะฮะ นี่ สวยมากๆนะครับ ราคาจับต้องได้ด้วย ผมบอกก่อน ราคาจับต้องได้ พระสวยดูง่ายนะครับ ราคาจับต้องได้ นี่ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะฮะ นี่ เหรียญทองแดง เหรียญทองแดงห่วงเชื่อมนะครับ สองสี่แปดสอง ดอกจันตรงนะฮะ เหรียญธรรมขันธ์หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ สวยดูง่ายคมอย่างนี้นะฮะ นี่ พระยุคนั้นจะเป็นขอบกระบอกเท่านั้นนะครับ เป็นขอบกระบอกเท่านั้นนะครับ นี่ เหรียญ แต่ต้องเป็นขอบกระบอกนะฮะ ยุคสองสี่กว่าๆต้องเป็นขอบกระบอกนะครับ ดูง่ายสบายตาเลย ราคาจับต้องได้เหมือนเดิม เหรียญต้องเป็นขอบกระบอกนะครับ ผมบอกก่อน เหรียญหลวงพ่อเดิมต้องเป็นขอบกระบอก สองสี่แปดสอง ดอกจันตรงนะฮะ นิยมเล่นเหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนองค์นี้นะฮะ เป็นยันครูหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะ นี่ นี่นะครับ ยันคูเนื้อชินตะกั่วนะฮะเนื้อชินนะฮะหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า นี่นะฮะ ออกวัดปากคลองทันตัวหลวงปู่นะครับทันตัวนะฮะ สภาพสมบูรณ์แบบนี้หาดูไม่ได้แน่นอนนะครับหาดูไม่ได้แน่ๆ สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับนี่ หลวงพ่อปานวัดบางนมโคพิมพ์ขี้ไก่หางสามเส้นนะฮะนี่ ลงเนื้อพระนะครับแน่น เก่านะครับ นี่ ดูนะดูผงอุด นี่นะครับ หลวงพ่อปานนะสวยๆแบบนี้ราคาจับต้องได้เหมือนกัน ให้พี่ๆศึกษาก่อนนะฮะก่อนที่จะเก็บสะสมนะครับลองศึกษาดูนะครับว่าพิมพ์หลวงพ่อท่านถูกไหม นี่ถูกพิมพ์ต้องถูกแบบนี้ครับ พระถูกพิมพ์ต้องแบบนี้ นี่นะครับ ดูง่ายแท้สบายตานะฮะ ไม่ต้องกลัวนะครับแบบนี้ บูชาไปนอนหลับสบายนะครับไม่ต้องห่วงนี่ นี่สมเด็จปกโพเก้านะครับหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับนี่ ข้างหลัง ปั๊มแหวกม่านนะฮะข้างเรียบด้วย ทำไมมันเบลอ นี่ นี่นะครับ สมเด็จปกโพเก้าหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนี่ ดูนะครับใบโพขยื่น พี่พี่ลองศึกษาก่อนนะครับ พระองค์นี้สวยดูง่ายมากๆนะครับนี่ ข้างหลังปั๊มยันปั๊มปั๊มเป็น เอ่อแหวกม่านนะฮะ ข้างเรียบนะครับ หาดูยากนะครับแบบนี้ราคาจับต้องได้เหมือนเดิมนะฮะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ อันนี้เป็นงาแกะนะฮะปิดตางาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยุคต้นนะครับนี่ ดูนะครับ ปิดตางาแกะนะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยุคต้น สวยๆเลย งาลั่นแห้งแก๊กกันนะฮะ หากพี่ๆ เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนี่ อันนี้เป็นภาพถ่ายนะฮะครึ่งองค์หลวงพ่อกวยนะฮะ หลังเป็นสามกษัตริย์นะครับตะกรุดสามกษัตริย์ ภาพถ่ายหลังตะกรุดสามกษัตริย์หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ นี่ สวยๆเลยราคาจับต้องได้ด้วยไม่แพง นี่ <coughs> เหรียญ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองหลังยันนะครับ เดิมๆห่วงอยู่ครบนะฮะนี่ ห่วงอยู่ครบนะครับ เหรียญปีสองหนึ่งสภาพเก็บเดิมๆเลย เจ้าของบอกว่าไม่ได้คล้องใช้ด้วยแบบนี้ นี่นะฮะหาดูยากนะครับเหรียญสภาพแบบนี้เดิมๆเลยนะครับ นี่ อันนี้เป็นมีดนะฮะสาลิกานะฮะ ด้ามงาฝักงาแหม่เงินนะฮะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพยุคต้นเหมือนกันนะฮะ นี่ สมบูรณ์ขนาดไหนดูแหม่นะฮะ ไม่มีรอยช้ำเลยนะครับนี่ สมบูรณ์ขนาดไหนลองดูแหม่นะฮะ นี่นะครับ มีดเล่มนี้สมบูรณ์มากแหมไม่มีรอยช้ำเลยนะฮะนี่จะให้ดูใบนะครับ นี่ อันนี้คือแทบจะไม่ได้ชักออกมาเลยนะใบ นี่ เดิมๆจริงๆนะครับ เดิมจริงๆมีดเล่มนี้นะครับนี่ คือเป็นมีดที่ว่าไม่ได้ชักออกมาเลยมีดเดิมๆเลยนะครับ มีดเดิมๆเลยนะฮะแล้วก็ สมบูรณ์มากนะครับราคาจับต้องได้เหมือนเดิมก็อยากให้พี่ๆ เอฟ ซี นะฮะ ศึกษาให้ดีก่อนนะครับ ศึกษาให้ดีก่อนนะฮะก่อนสะสม เพราะว่าเงินของพี่ๆเป็นเงินแท้นะฮะผมอยากได้อยากให้ได้พระแท้ไปบูชากันนะครับ ก็ พี่ๆท่านไหนดูชอบนะครับก็ทักติดต่อสอบถาม ได้เลยนะครับกับช็อปมะขามเฒ่าช่องใหม่นะฮะเบอร์โทรทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วใจร้อนโทรได้เลยนะครับถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติม ภาพพระองค์ไหนนะก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามขอรูปเพิ่มเติมที่ผมได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะฮะ ลินยินดีให้บริการเหมือนเดิมนะครับก็ อี พี นี้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ